ไปครับวันนี้แอดมินจะพา พวกเราไปดูมุมที่ถ่ายรูปที่สวยที่สุดในงานนี้นี่แอดมินจะขึ้นชิงช้าแล้วครับ ค่าตั๋วสามสิบบาทครับ ไปแล้วครับครั้งแรกในชีวิตครับ โอ้ยแต่มันเตี้ยมากเลยโอ้โหหัวติดหลังคาเลย แต่ว่า โหเป็นมุมที่ว่าถ่ายรูปได้สวยงามมากเลยอุ้ย มันขึ้นไปแล้ว โอ้ ชั้นบนสุดแล้ว ด้านบนแล้วโอ้โห มีสายด้วย มีเสียงเพลงด้วยโอ้โหมีสายมีสาย นี่ครับ เป็นมุมถ่ายรูปที่สวยที่สุดเลย นะครับใครถ้าไม่มีโดรนไม่มีอากาศยานไร้คนขับ ก็ต้องขึ้นแบบนี้แหละครับ นี่ ให้ดูมุมนี้สวยงามมากครับ วันนี้วันที่สิบสองครับงานมีทั้งหมดสิบวันสิบคืน วันนี้สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด มาเที่ยวกันนะครับ ว้าวมีเครื่องเล่นด้วย งานนี้ครับตอนนี้เวลา ยี่สิบสามนาฬิกากว่าแล้วครับ ก็ยังมีนักท่องเที่ยวมากมายเลยวันนี้มีลำไยไหทองคำด้วย นี่เรากำลังลงแล้วครับ มีเสียวมีเสียวกำลังลงแล้วครับ ผู้คนนับแสนเลยครับมาเที่ยวงานนี้ อ่าฮ่าลงมาแล้วครับ ไม่รู้เขาให้นั่งกี่รอบหมุนต่อไป น่าจะได้หลายรอบอยู่นะ สวยงามมากครับ โอ้นี่ถ้าเก็บภาพนิ่งก็จะได้ภาพนิ่งที่สวยงามมาก งานนี้เป็นความร่วมมือระหว่างองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดชุมพรสมาคมธุรกิจท่องเที่ยว จังหวัดชุมพร สมาคม ท่องเที่ยวโดยชุมชนจังหวัดชุมพรนะครับทั้งหมดก็ร่วมกันจัดงาน นะครับก็ประสบความสำเร็จอย่างมากมายเลยครับเนื่องจากว่านักท่องเที่ยวมา เยอะมากจนทำให้รถติดไปถึงศูนย์ราชการเลยนะครับก็ ช่วงหลังๆก็มีการแก้ไขปัญหาการจราจรนะครับแล้วรวมถึงที่จอดรถด้วยนะครับก็ ตอนนี้ก็ทำให้รถไม่ติดแล้วครับ มันจริงๆเป็นการขึ้นมาครั้งแรกนะครับของแอดมินที่ได้นั่งชิงช้าสวรรค์ สวยงามมาก แล้วก็พบกับงานสิ้นปีนะครับของสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวกับสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวและก็องค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรนะครับก็จะจัดงานยิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นงานโคมไฟนานาชาติ นะครับช่วงปลายปีครับเป็นงานเคาน์ดาวน์ครับแล้วก็เป็นงานที่ สวยกว่างานนี้แน่นอนนะครับก็ให้ไป แมมใส่ปฏิทินไว้แล้วก็กลับบ้านกันแล้วก็มาชมงานโคมไฟนานาชาติกันนะครับ เสียสามสิบบาทนะครับ แต่ว่าเราได้ภาพที่สวยงามเยอะแยะมากมายเลย หลายๆท่านถามเข้ามานะครับว่าบอลลูนมีถึงวันไหนแอดมินขอบอกเลยบอลลูนมีถึงวันที่สิบเจ็ดจนวันสุดท้ายเลยครับ สามเหลี่ยมนี้ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นะครับก็มีชื่อนะครับชื่อว่าสามเหลี่ยมพีระมิดนะครับก็ใครมาก็ต้องมาถ่ายรูปกับสามเหลี่ยมนี้แหละครับ แล้วก็รอบๆก็จะเป็นเสาโรมันครับ วันนี้ฝนตกมากแล้วก็นักท่องเที่ยวก็ยังมีเป็นจำนวนมากเช่นกัน นะครับก็ว่า มีไฟบางดวงนะครับไม่ทำงานเนื่องจากว่ามีน้ำท่วมขังนะครับก็เลยปิดไฟเพื่อความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวครับ ก็วันนี้คุณครู ที่ โรงเรียนฟาร์มิงนะครับ ก็ได้พาเด็กนักเรียนมาจำนวนสามร้อยกว่าคนนะครับแล้วก็พรุ่งนี้ก็จะมาอีกสามร้อยกว่าคนฟาร์มิงทั้งหมดมีพันกว่าคนครับ นะครับก็ คุณครูอ้อยนะครับผอ.อ้อย นะครับก็อยากจะให้เด็กๆมาดูงานที่สวยๆงามๆนะครับช่วงกลางวันมาดูเครื่องเล่นแล้วก็สุดท้ายเด็กๆก็ชวนพ่อแม่นะครับมาเที่ยวงานกันนะครับทำให้มีนักท่องเที่ยวเป็นจำนวนมากนะครับคุณครูอ้อยก็บอกว่าจะทำให้เด็กๆมีความรักกับในหลวงนะครับตรงนี้เป็นพื้นที่หนองใหญ่ครับแล้วก็เป็นพื้นที่ของในหลวงครับที่ มาสร้างไว้ให้กับคนชุมพรเมื่อ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะครับที่ว่าเกิด ปัญหาน้ำท่วมนะครับก็ทำให้ในหลวงมาขุดคลอง ทำให้การระบายน้ำ ด้วยความคล่องตัวนับแต่นั้นเป็นต้นมาน้ำไม่ท่วมชุมพรครับ แล้วก็งานนี้เป็นงานที่เปิดตัว หนองใหญ่นะครับ ที่ยิ่งใหญ่มากเพราะว่าทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรเพิ่งรับมอบพื้นที่มาจากจังหวัดชุมพรนะครับก็ได้เข้ามาทำความสะอาดเก็บกวาดนะครับทำให้หนองใหญ่เป็นที่ สวยงามมากเลย ก็มหกรรมไฟของเราก็จะมีโซนผลไม้ครับ ด้านขวามือเป็นโซนของผลไม้จะมีทุเรียนมังคุด ลองกองแล้วก็มีกวางในหลวงด้วยกวางของสะพานชมกวาง นะครับส่วนด้านซ้ายก็จะมีโซนของโลกใต้ท้องทะเลจะมีหมึกวายฉลามวาฬปลาโลมานะครับ มาน้ำด้วยปลาอื่นๆอีกมากมาย โอ้โหสนุกมาก ขึ้นครั้งแรกนี่ดูซ้ายดูซ้าย ดูซ้ายโอ้ย มีเสียวมีเสียว มีเสียวครับมีเสียวนี่ด้านบนสุดชั้นบนสุดครับ นู่นแสงสีเสียงเป็นไง นู่นลำไยไหทองคำผู้คนนับหลายพันเลยดูลำไยอยู่ ประสบการณ์ครั้งแรก แล้วโน่นคืออาคารแปดเหลี่ยมนะครับของหนองใหญ่สวยงามมากมีการประดับไฟด้วย ไม่ธรรมดาดูเวียงมีแรงเวียงด้วย โอ้โหคนละขับ โอเคไปแล้วบ๊ายบายสำหรับวันนี้ประทับใจมากเลยครับบ๊ายบายครับ สุดยอดมากครับเป็นเครื่องเล่นที่เขาออกแบบมาไว้ให้เราช่างภาพครับขึ้นไปถ่ายรูปกันวันนี้บ๊ายบายแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย